สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนั่นเองนะจ๊ะจ้าทุกคนวันนี้แม่แหวนทานเป็นเหลาค่ะเหลามา เดี๋ยวมาทานด้วยกัน แล้วก็แม่แหวนมีผักนี่นะคะ ผักเยอะแยะมากมายนะคะ ตายังเป็นตาแดงอยู่นะคะ ทุกคนนะยังไม่หายดีนะคะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสิบนาทีจ้ะมาเดี๋ยวทานกันเลยนะคะ วันนี้แม่แหวนก็ทำเป็นเหลาเหมือนเดิมนะคะ ครั้งที่แล้วทานแล้วรู้สึกอร่อยมากนะคะ ทุกคนนะ ก็เลยเอาอีกค่ะ มาซื้ออีกนะคะ ไปร้านปลามานะคะ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะปิดแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่เนเธอร์แลนด์ มันจะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ เทศกาลคริสต์มาสนะคะ เขาจะปิดกันเนาะทุกคนนะโอ้ยต้องไปอันนี้นะคะ ต้องไปรีบหาซื้อของมาเก็บไว้อะแม่แหวนทำเป็นเหลานะคะ ทุกคน ตำเหมือนเราตำส้มตำปกติเลยนั่นแหละค่ะนะใส่ปลาร้าใส่พริกใส่อะไรทุกอย่างเหมือนกันปกตินะคะ ที่แม่แหวนเพิ่มมาก็คือมีเป็นหอมแดงใส่เข้าไปนะคะแม่แหวนเหลาเป็นกุ้งสดนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ แล้วก็เอ่อแซลมอนนะคะ ทุกคนนะอืม มาน้ำลายไหลเลยค่ะ อุ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่มาค่ะเดี๋ยวแม่แหวนลองนี้เลย จริงๆแม่แหวนก็ชิมแค่น้ำเนาะไม่ได้ชิมตอนนี้เขาชิมก่อน อืม อุ้ยเผ็ด เมื่อวานสองวันนะคะกัดปากตัวเองนะคะ เป็นเป็นเป็นปากเป็นแผลแต่ว่า ยังไม่ยังไม่เจ็บนะยังไม่เจ็บต้องค่อยๆนะทุกคนนะต้องค่อยๆดู ถ้ากัดซ้ำเนี่ยเจ็บแน่ๆค่ะ <laughs> อืม อือหือ อืม อร่อยมากแซลมอนกับหมูยอค่ะผสมกัน อยู่ในคำเมื่อสักครู่ อุ้ยเผ็ดมาเลยจ้ะเห็นไหม ปากกัดปากตัวเองแล้วปากเป็นแผลแล้วก็เลย เผ็ดง่ายมาค่ะ อืม วันนี้ไม่แบบไม่มีข้าวไม่มีเส้นไม่มีอะไรเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ลืมเหมือนกันลืมลวกเส้นอืมไม่เป็นไรค่ะมาจากกุ้งสดจ้ะ อืม ขอกินกับกวางตุ้งแล้วกัน พับและพร้อมจะจิ้มแล้ว จับอะไรได้ จับแซลมอนได้ค่ะนี่ อุ้ย นี่ค่ะ ผักกวางตุ้งกับแซลมอน <laughs> เหลา อืม อืม อร่อย แซลมอนอร่อย อืม อืม แซลมอนจ้ะนี่ เราต้องระวังระวังนะ ถ้าเรากัดพลาดเราจะกัดโดนปากตัวเองทุกคนนี่ค่ะ เหลาแซลมอน อืม หมูยอ อืม เนี่ยทุกคน เอ้ยไม่แบ่งทานกุ้งยังนะทานแล้วทานแล้วเออใช่ เอาอีกคำหนึ่งเป็นไร อีกคำหนึ่งจ้ะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม มะเขือเทศ อุ้ย เผ็ด เผ็ดทุกคนมาค่ะอร่อยมากเหลากุ้งแซลยอค่ะกุ้งสดแซลมอนหมูยอนี่จ้ะแซลยอแซลมอน อืม ทานกับกวางตุ้งอร่อย อุ้ย มีร่วงไปอันนึง มีร่วงไปนิดนึง อะไรลูก แซลมอน มาจ้ะ นี่จ้ะ
Mama?
อืม อะไรลูก
Pappa kolla till
อืม ไม่มีตรงนั้นเหรอลูก เดี๋ยวต้องไปหยิบโคลาให้ลูกแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ แม่แหวนไปหยิบโคลาให้ลูกแป๊บหนึ่งจ้ะ อ๋อ นั่งแบบนี้เออนั่งแบบนี้ไหมนั่งแบบนี้ก็ไม่ไม่โอเค <laughs> เผ็ดอ่ะ มาจ้ะทุกคนต่อเลยค่ะ นี่น้ำเขาอร่อยค่ะ อืม นี่ค่ะ กวางตุ้ง กวางตุ้งกินกับกุ้งสดอ่านี่ไงทุกคนหืมคล้องเลยจ้ะมาจ้ะ <laughs> อือหือ อิ่มมาลูก <laughs> ทำเผ็ด ทำเผ็ดน้ำมูกไหลจ้ะ นี่ อืม
Ik heb hier maar.
จับอะไรได้ จับหมูยอ อืม นี่ กุ้งหนูแม่แหวนหั่นครึ่งดีกว่าจ้ะทุกคน มันใหญ่ นี่ นี่อย่างนี้นะฮะ อืมเผ็ดจ้ะ มา อืม จริงแม่แหวนมีไข่ต้มเลยนะแต่ว่า ถ้าแม่แหวนปอกไข่ อันนี้แม่แหวนกลัวจะไม่หมดนะสิ ตรงหน้ากลัวจะไม่หมด นี่ค่ะ อืม อืม อร่อย เหลาอร่อยมาก นี่ นี่จ้ะทุกคนจ้ะอุ้ยร่วง ทานได้ค่ะทานได้ อืม มามันเอฟ ฟิล์มเอฟมาร์กเฮีย นี่ค่ะทุกคนมา อืม ชิ้นใหญ่ ฝนตกนะคะข้างนอก เดี๋ยวมาแบ่งหั่นหั่นให้ดู ปกติพูดแล้วแม่แหวนไม่ค่อยหั่นให้ดูวันนี้แม่แหวนจะหั่นให้ดูนะทุกคนนะ อ้าวหั่นยังไงนะ อืม นี่บรรยากาศบรรยากาศนอกบ้านนะคะ ด้านนอก คือมากทุกคนนี่คือบ่ายสองเท่าไหร่ละ บ่ายสองยี่สิบห้านะคะ ไม่มีแดดเลยจ้า หนาวมากนะคะที่นี่นะ มาจ้ะต่อ หั่นให้ดูแล้วนะ ตั้งต่อเลยค่ะทีนี้ อ้าว โอเคไหม ได้อยู่นะ เอสเปอร์ไม่ไม่เปิดดังลูกเดี๋ยว เดี๋ยวของมาม่ามันติดลิขสิทธิ์แล้วมัน อัพไม่ได้นะลูก โอเคไหมได้อยู่ประมาณนี้แหละโอเคนะคะ มาจ้ะต่อ อืมหมูยอ นี่ กับหมูยอกับมะเขือมะเขือเปราะแม่แหวนใส่มะเขือเปราะด้วยนะตำ อืม ลูกชายทานข้าว ทานข้าวกับเนยถั่ว เขาชอบของเขาแบบนั้นเนาะงง อืม ขอหั่นค่ะ ชิ้นใหญ่ไป นี่ค่ะ กุ้งกับหมูยอ กินแบบกลัวกัดปากตัวเองมากจ้ะทุกคน นี่ค่ะ แม่แหวนขอแกะ แกะไข่แล้วกัน อยากได้โปรตีนจากไข่ขาว เพราะนี่อ่ะ ลองดูครั้งนี้แม่แหวนจะปอกดีไหม จะปอกออกมาสวยไหม ลองดูว่าครั้งนี้จะปอกสวยไหมนะคะทุกคน มา โอ้ได้อยู่ <laughs> ปอกสวยอยู่ค่ะ แสดงว่าแม่แหวนต้มนานอยู่นะอันเนี้ย แป๊บหนึ่งจ้า ปอกไข่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจ้า นี่ โอ้อันนี้ต้มแบบสุกมากเลยทุกคนนะ พอสุกมากแล้วข้างในเขาก็แบบ คงไม่เป็น คงไม่ใช่ไข่นี่เห็นไหม ปอกได้ค่ะ ปอกได้ เห็นไหม ต้มซะสุกเลยนะคะ ไม่เป็นไร ทานได้มาจ้ะ อืม อืม ทานไข่ แม่แหวนเคยทานไข่นะ วันละสามฟองสี่ฟองนะทุกคนนะ แบบเคยทานเยอะเลยนะ เป็นคนที่เคยชอบแบบทานมากนะนน ไข่ต้มอ่ะ ทานแบบโอ้ นะ แล้วก็ทานไข่ขาวเอาเนาะ ไข่แดงก็อย่าทานเยอะ แต่ไข่ขาวเนี่ยทานได้ ไข่แดงมีประโยชน์มากนะ สารอาหารเยอะ แต่ก็ต้องทานแบบ ในปริมาณที่พอควรเนาะ ถ้าทานเยอะแบบแม่แหวน ถ้าแม่แหวนจะทานสามฟองต่อวันติดกันเนี้ย โอ้โห ก็ลดไข่แดงสักหน่อยค่ะ ถ้าเราจะทานอย่างนั้นเนาะ มา อืม เสียดายเอากวางตุ้งมาแค่นี้นะทุกคนไม่ลุกไปเอาแล้ว อืม <laughs> มีมะเขือแต่ว่ามะเขือที่นี่ก็มีอยู่ อืม ไข่ต้ม ตะกี้มีหวานนิดนึง กัดไปเจอน้ำตาลปี๊บที่ยังไม่ละลายดีอ่ะทุกคน <laughs> หวานมา เวลาตำส้มตำตำอะไรประมาณเนี้ยแม่แหวนจะไม่ชอบทานเปรี้ยวนะ ไม่ชอบทานเปรี้ยวไม่ชอบทานหวาน แล้วก็ไม่ชอบทานเค็ม ชอบแบบนัวๆนะคะอร่อยอร่อยนัวๆนี่แหละนะมา อืม เวลามันจะหมดอ่ะ ขอแซลมอนอีกก้อนจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลาไปแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์แม่แหวนมันจะเต็มหมดเมมจะเต็มนี่จ้ะ
Okay.
อืม
Please.
อืม
Sure.
อืออีกแล้วอ่ะลูก เอาละ แม่แหวนก็ไอเช่นกันมาจ้ะพอแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเมมมันจะเต็มแล้วนะคะเนาะลากันไปที่ณตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวแม่แหวนจะไปทานต่อเองนะคะนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแม่แหวนด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย